พระครูแจ้ ประกอบพิธีบำเพ็ญกุศล และน้อมรำลึกเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร 13 ตุลาคม 2565 พระครูปลัดสุวัฒนศีลคุณ พระครูแจ้ เจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่กลาง เป็นประธานฝ่ายสงฆ์จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย พิธีบำเพ็ญกุศลและน้อมรำลึกเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร 13 ตุลาคม 2565 ณ บริเวณชั้น 2 ศาลาไม้วัดบางพลีใหญ่กลาง ตำบลบางพลีใหญ่ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ โดยมีนายแพทย์สกล สุขพรหม ผู้อำนวยการโรงพยาบาลบางพลี ประธานฝ่ายฆราวาส จุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร พระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระสงฆ์วัดบางพลีใหญ่กลางจำนวน 33 รูปเจริญพระพุทธมนต์ โดยมีนายชโอดรุ่งเรือง นายภูมินันท์ขวัญเมือง นายโสพลมหาบุญ ไวยาวัจกรวัดบางพลีใหญ่กลางพร้อมด้วยพันตำรวจเอกวิโรจน์ตัดโส ผู้กำกับสภ.บางพลี พันตำรวจเอกพรณรงค์เจริญวัฒนาวินยู หัวหน้าพิสูจน์หลักฐานจังหวัดสมุทรปราการ ตลอดจนข้าราชการตำรวจสภ.บางพลี บุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลสมุทรปราการ โรงพยาบาลบางพลี ศูนย์แพทย์ชุมชนวัดบางพลีใหญ่ สาธารณสุขอำเภอบางพลี คณะผู้บริหารสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขต 2 ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรม ทอดผ้าไตรถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์ทั้งนี้เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร นับตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เสด็จเถลิงถวัลย์สิริราชสมบัติ เป็นพระมหากษัตริย์ในองค์ที่ 9 แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ได้ทรงพระราชวิริยะอุตสาหะ ปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ อันนำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองและประโยชน์อย่างอเนกอนันต์แก่ประเทศชาติและประชาชนตลอดรัชสมัย ปวงพสกนิกรใต้ร่มพระบารมีต่างประจักษ์ชัดแจ้งในพระเกียรติคุณ และพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อม โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริมากมายหลายพันโครงการ ที่ได้ทรงวางรากฐานการพัฒนาได้ก่อเกิดประโยชน์อันไพศาลและยังคงเบ่งบานขยายผลการดำเนินงานไปทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่พระราชทานไว้ เป็นแนวทางสำคัญที่เป็นภูมิคุ้มกันให้พสกนิกรสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมีคุณภาพในทุกสถานการณ์ของบ้านเมือง การเดินตามรอยพระยุคลบาทส่งผลให้เหล่าราษฎรได้พัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น มีความเป็นอยู่อย่างพอเพียงและมีความสุขอย่างยั่งยืน ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
Audio Jungle.